กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ผู้ใดงามเลิศในปฐพี
ความงามของพระองค์นั้นเลื่องลือ ช้าก่อน ข้าเห็นสาวงามนางหนึ่ง เช่นข้าไม่เคยเห็นความงามนี้มาก่อน นางนี้งามกว่าราชินี
นางเป็นใคร จงเอ่ยนาม
ขอบปากแดงดังกุหลาบ เกศาดำดั่งมะเกลือ ฉวีดั่งหิมะขาว
สโนไวท์ ข้าจะทำของขวัญสุดพิเศษให้กับคนสุดสวย สิ่งนี้เกิดจากน้ำกับน้ำมันเกิดการแยกชั้นกัน เพราะน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าจึงเกิดการแยกชั้น เมื่อนำเม็ดฟู่ใส่ลงไปจะคล้ายกับการเดือด แต่น้ำมันกับน้ำไม่ผสมกัน จึงเกิดเป็นภาพสวยงาม ฉันจะเผยของวิเศษชิ้น ที่จะทำให้คนคนนั้นต้องพบเจอกับนี่ บักแตงอาบยาพิษ ของขวัญให้กับนางสโนไวท์ แต่ฉันจะไปร่างนี้ไม่ได้ ฉันต้องหานางจำฉันไม่ได้ แฝงร่าง
อย่าเล่นเนี่ย มันขึ้นไปเทิงเวทีนำเขาแล้วบ่ออม
เอ๊ะ นั่นใครน่ะ รอสักครู่นะคะ
เอาสิคะ
หนูว่าบักแตง หนูมีขนมปังสักชิ้นไหม ยายไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ยายจะแตงมาแลก
มีสิคะคุณยาย แต่คุณยายเก็บบักแตงไว้เถอะค่ะ
รับไว้เถอะค่ะ
คุณยายใจดีจัง ไม่มีพิษใช่ไหมคะ
ยายขอโทษ ยายแพ้เสียงในหัว
หนูรับไว้ก็ได้ค่ะ นี่ลองซิมมันกันนะ
ไม่คิดว่าชี
ตัว
ใครก็ได้ช่วยพวกเราหน่อย
มาแล้วเหรอกูรอตั้งนาน
นี่นางเป็นอะไร นางโดนยาพิษ
เดี๋ยวข้าช่วยเอง หากน้ำนี้กลับมาใสดังเดิม นางก็จะมีโอกาสรอด
ที่ไหน
กะหม่องเก่าตั่วสิให้ไปไส
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เธอกินบักแตงอาบยาพิษ เธอได้บักแตงมาจากไหน
จากยายใส่ผ้าถุงสีชมพูเอามาให้ฉันกิน
อ๋อ นางแม่มด
แล้วใครเป็นคนช่วยฉัน
ข้าเอง
จังหวะตกลง
แหนกล้ามาทำอย่างนี้กับฉันได้ไง เราไปแก้แค้นกันเถอะ
ไป ในขวดนี้นะคะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ ที่แป้งข้าวโพดใส่ในขวดแล้วก็บีบใส่ค่ะ
ขออภัยค่ะ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ รู้ไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว มันเกิดจากการเผาไหม้น้ำตาลในแป้งข้าวโพด
ใครตอบได้ลุกขึ้นตอบค่ะ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
มีรางวัลให้ค่ะ
1 บาทค่ะ
บักแตง
เกิดจากการเผาไหม้น้ำตาลในแป้งข้าวโพดทำให้เกิดเปลวไฟดังที่เห็นค่ะ แค่นี้แหละ เราเตรียมเสร็จแล้วเราไปกันเถอะ
มีใครอยู่ไหมเอ่ย
ถีบออกไปขนาดนี้ ดีแล้วไม่ประตูไม่กระเด็นใส่หน้า พวกแกมาทำไม
กล้ามาทำอย่างนี้กับฉันได้ไง
อย่างพวกหล่อนนะหรือจะทำอะไรฉันได้ แล้วนี่พาใครมาด้วย ตัวเล็กไอ้ก่อขี้เกียจเงินฉันอีก
ตัวเล็กแต่ใจพี่ใหญ่นะคะ เป๊กเลย
แค่นี้นี่นะจะทำอะไรฉันได้ พวกหล่อนคิดผิดแล้วแหละ ฝันไปเถอะ
นั้นมาเจออาวุธลับของพวกเราดูไหมล่ะ
มันจะชักแค่ไหนกันเชียว ฉันจะเริ่มอยากเห็นแล้วล่ะ
ดูนี่ พลังไฟละ
ต่อไปนี้เจอการแสดงลับใครไม่ลุกขึ้นเต้นแฟนเก่าไม่กลับมานะคะ
เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเปิดทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไป